ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ MC ทั้งสองนะคะ พี่ไก่แล้วก็พี่พัฒนะคะ เดี๋ยวอ้อมขออนุญาต share screen นิดนึงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มารับฟังความสำคัญของโปรตีนกันนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเลยเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ชื่อนางสาวพัชราพรยาพงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าอ้อมนะคะ การศึกษาก็คือจบปริญญาตรีค่ะ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ แล้วก็ประสบการณ์ทำงานของอ้อมนะคะ ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ วิเคราะห์คุณภาพอาหารทางด้านเคมีนะคะ นานถึง 5 ปีเลยนะคะ อยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์อุดรธานีค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ อ้อมรับราชการนะคะ ในตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการนะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆก็คือพัฒนากรนั่นเองนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ก็ฝากกดเพิ่มเพื่อนนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook แล้วก็ทาง Instagram ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อ้อมต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้ที่เปิดโอกาส แล้วก็ทำให้อ้อมรู้จักโปรแกรมดีๆทำให้อ้อมได้รู้จัก แล้วก็ได้พบกับทุกคนในห้องซูมห้องนี้ด้วยนะคะ คนแรกเลยค่ะ ก็คือพี่แอลนะคะ คนที่สองพี่หนูตุ่มค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยไดมอนด์พี่น้องพี่เจี๊ยบค่ะ ค่ะ แล้วอ้อมก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ เคยอ้วนมาก่อนก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็ผ่านโปรแกรม InShape มาทั้งหมด 8 สัปดาห์นะคะ ก็สัดส่วนแล้วก็น้ำหนักนี่ก็ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันค่ะ ก็ความแตกต่างก็เห็นได้ชัดเจนจากภาพเลยนะคะ แล้ววันนี้เรามาดูว่าโปรตีนนั้นมีความสำคัญอย่างไร ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะเปรียบว่าร่างกายเนี่ยเสมือนบ้าน เราก็จะพบว่าโปรตีนเนี่ยค่ะก็เปรียบเสมือนก้อนอิฐนะคะที่ก่อสร้างบ้านให้เรานั่นเอง เพราะว่าร่างกายเราอะค่ะจะนำไปใช้สร้างพลังงาน ซ่อมแซมเซลล์ แล้วก็ส่วนต่างๆในร่างกายนะคะ แล้วก็หากว่าร่างกายเราเนี่ยค่ะได้รับโปรตีนที่ไม่เพียงพอเนี่ยก็เหมือนกับว่าการสร้างบ้านเราเนี่ยใช้อิฐไม่พอนะคะ ก็จะไม่สามารถปกป้องร่างกายของเราได้ ปกป้องบ้านของเราได้เช่นกัน และก็โปรตีนนะคะถือว่าเป็นแหล่งพลังงานสำรองนะคะ ซึ่งโปรตีน 1 กรัมจะให้พลังงานทั้งหมด 4 กิโลแคลอรี่ค่ะ แล้วก็โดยปกติแล้วนะคะ ร่างกายของคนเราค่ะ มีความต้องการที่จะต้อง ใช้โปรตีนนะคะ แตกต่างกันตามแต่ละช่วงอายุวัยเลยนะคะ โดยจากข้อมูลองค์กรอนามัยโลกค่ะ แนะนำว่าปกติแล้วคนเราค่ะต้องการโปรตีนไม่น้อยกว่า 50 กรัมต่อวันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าหากเราได้รับปริมาณน้อยกว่ากำหนดเนี่ยค่ะ อาจจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเรานะคะ รวมไปถึงการทำงานของสมองทำให้เรามีความอ่อนเพลีย แล้วก็ระบบ ภูมิคุ้มกันของร่างกายของเรานะคะมีส่งผลต่อระบบเผาผลาญด้วยนะคะ โดยเริ่มจากเด็กทารกนะคะ ตั้งแต่อายุ 1 เดือนถึง 1 ปีเนี่ยค่ะ ควรจะได้รับโปรตีนต่อวันเฉลี่ยอยู่ที่ 15 กรัมนะคะ เด็กเล็ก 1 ปีถึง 5 ปี ควรได้รับโปรตีนเฉลี่ย 26 กรัมต่อวัน เด็กโต 6 ถึง 12 ปี ควรได้รับโปรตีนอยู่ที่ 45 กรัมต่อวัน สำหรับผู้ใหญ่ค่ะ ควรได้รับโปรตีนอยู่ที่ 55 กรัมต่อวัน แต่สำหรับผู้หญิงมีครรภ์หรือว่าผู้หญิงที่ให้นมบุตรนะคะ ควรจะได้รับโปรตีนเพิ่มขึ้นอีก 20 กรัม เพราะว่า ผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ จะต้องการพลังงานและก็โปรตีนมากกว่าก่อนที่ตั้งครรภ์อีกนะคะ โดยเฉลี่ยควรจะได้รับโปรตีน อยู่ที่ 75 กรัมต่อวันนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่า คนที่เขาขาดโปรตีนเนี่ยค่ะ เขาจะมีอาการยังไง เรามาลองสำรวจตัวเองกันดูนะคะ ไปพร้อมๆกันเลย ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือหากคุณ มีรู้สึกว่ากล้ามเนื้อของคุณเนี่ยค่ะ ค่อนข้างย้วยแบบแก้มเนี่ยก็รู้สึกห้อย จับตรงไหนก็ดูย้วยไปหมดเลย พุงน่ะอาจจะดูว่าไม่มีไขมันนะ แต่ทำไมอ่ะดูย้วยจังหลังจากที่เราผอมลง นั่นก็แสดงว่าเราอะค่ะ กินโปรตีนน่ะไม่พอ ทำให้กล้ามเนื้อกับคอลลาเจนนะคะ มันไม่กระชับเข้าไปนะคะ อาการที่2ก็คือ รู้สึกว่าตัวเองน่ะบวมง่าย เวลาที่ร่างกายของเราอะค่ะ ได้รับโปรตีนไม่พอนะคะ มันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งค่ะ ที่อยู่ในร่างกายเรียกว่าอัลบูมิน เวลาอัลบูมินในร่างกายไม่พอนะคะ สังเกตนะคะ ตอนเย็นๆน่ะ เราจะรู้สึกว่าดื่มน้ำก็รู้สึกบวมละ อากาศเปลี่ยน อ้าว ก็บวมอีก ไม่รู้ว่าเป็นจากอัลบูมินต่ำไปหรือเปล่านะคะ อ้อมขอแนะนำให้ไปเจาะเลือดตรวจนะคะ เพื่อความมั่นใจเนาะ ข้อที่3ค่ะ กระดูกของคุณนะคะ จะเปราะแตกง่ายนะคะ มันมีงานวิจัยขึ้นมาค่ะ ผู้หญิงในวัยชรานะคะ ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แล้วก็ขาดโปรตีนมาเป็นระยะเวลานานเนี่ยค่ะ กระดูกของเขานะคะ ค่อนข้างจะบาง ประมาณ 60-70% เลยนะคะ ก็คือกระดูกของคนเหล่านี้ค่ะ จะบางกว่าคนที่ออกกำลังกาย แล้วก็บางกว่าคนที่ เขาเหล่านั้นกินโปรตีนมากพอนะคะ แล้วมันจะส่งผลให้เวลาเราหกล้มเนี่ยค่ะ กระดูกเนี่ยค่ะ มันจะแตกหักง่ายนะคะ ข้อที่4ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กนะคะ ก็จะสูงช้า เด็กที่กินโปรตีนไม่พอนะคะ อย่างเช่น เด็กไม่ชอบกินไข่ ไม่ชอบกินนม ไม่ชอบกินเนื้อสัตว์เนี่ยค่ะ เด็กบางคนเขาจะสูงช้านะคะ แต่ว่าอย่าไปเปรียบลูกหลานเรากับเพื่อนๆของเขานะคะ การสูงช้าเนี่ยอยากจะให้เปรียบเทียบกับคนในครอบครัวของเรายกตัวอย่างเช่น ครอบครัวของอ้อมเนี่ยค่ะสูงประมาณ 160 ถึง 170 เซนติเมตรเนาะถ้าเกิดว่าอ้อมนะสูงช้าอยู่ไม่อยู่ในช่วง ครอบครัวที่เราสูงเนี่ยค่ะเราจะต้องสันนิษฐานตัวเองแล้วว่า อ้อมเนี่ยขาดสารอาหารอะไรหรือเปล่าหรือว่าขาดการออกกำลังกายไหมนะคะ ถ้าเกิดเราอะอยากให้บุตรหลานของเราอะค่ะ สูงขึ้นเนาะสูงเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะให้เพิ่มโปรตีนจากไข่จากปลาแล้วก็เนื้อสัตว์รวมถึงนมด้วยค่ะ แล้วก็ข้อที่5นะคะก็คือ แผลเนี่ยจะหายช้าอันนี้จะเจอบ่อยมากเลยนะคะ เราลองนึกถึงสมัยตอนที่เราเป็นเด็กนะคะเราจะกินเยอะ เพราะว่าการที่เรากินเยอะเนี่ยค่ะเราได้รับสารอาหารที่เยอะใช่ไหมคะการซ่อมแซมแผลมันก็จะเร็ว แต่พอเราอายุมากขึ้นนะคะเราก็จะกินน้อยลง กินปลาน้อยกินไข่น้อยกินนมน้อยเมื่อร่างกายเราได้รับโปรตีนไม่พอค่ะมันจะส่งผลให้แผลเราหายช้าจากที่เคยหายภายใน1วันก็เพิ่มมาเป็น3วันกว่าแผลเราจะหายนะคะ แล้วก็ข้อที่6เนี่ย คุณอาจจะมีอาการที่หิวบ่อยแล้วก็อ้วนง่ายนะคะ ระหว่างวันก็หิวอีกหิวแล้วหิวอีกนะคะ นั่นก็คือส่วนหนึ่งก็คือการที่เราทานโปรตีนไม่เพียงพอนะคะดังนั้นค่ะ อัดไข่ได้อัดเข้าไปเลยค่ะใครบอกว่ากลัวไข่แดงแล้วก็กินไข่ขาวไปเลย4ฟอง6ฟองเข้าไปเลยลองกินปลาสักครึ่งตัว หรือไม่ก็มื้อละตัวดูค่ะแล้วคุณจะรู้สึกว่าวันไหนที่เราทานโปรตีนที่มากพอค่ะวันนั้นน่ะเราจะรู้สึกชิลมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราหิวลดลงด้วย ทีนี้เลยข้อที่7เนี่ยเจอบ่อยมากเลยค่ะก็คือคนที่ขาดโปรตีนนานๆนะคะผมจะงอกเร็วแล้วก็ร่วงง่ายนะคะนี่เลยผมตรงกลางก็จะโบแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือดูที่เล็บของท่านเองค่ะ ถ้าเกิดเล็บเราไม่เป็นสีชมพูเนี่ยก็แสดงว่าร่างกายเราเนี่ยเริ่มขาดโปรตีนแล้ว แล้วมาลองจับผิวดูซิผิวของเราแห้งง่ายไหมมีริ้วรอยง่ายหรือเปล่ารูขุมขนกว้างกว่าสมัยวัยรุ่นไหมลองเทียบดูค่ะแต่ก่อนน่ะรูขุมขนใบหน้าเราจะตีบจะเล็กเนาะแต่พออายุมากขึ้นน่ะอย่างเช่น หนุ่มสาวเนาะอายุวัย 30-40 ปีขึ้นไปอะค่ะรูขุมขนเขาจะกว้าง แสดงว่าบุคคลเหล่านั้นน่ะขาดโปรตีนแน่นอนเนาะแล้วก็ใครที่ขาดโปรตีนน่ะเราก็ควรจะเสริมโปรตีนให้ร่างกายของเราด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดู9ความลับของโปรตีนที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้อ้อมจะมาเล่าให้ฟังค่ะเพราะว่าหลายคนเลยจะถูกเรียนมาเหมือนอ้อมเลยว่าโปรตีนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแต่อ้อมอยากจะบอกว่ามันมีความลับมากกว่านั้นนะคะ โปรตีนค่ะไม่ได้ช่วยแค่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเท่านั้น เมื่อคุณอายุ30ปีขึ้นไปแล้วนะคะร่างกายจะเริ่มถดถอยกล้ามเนื้อก็จะเริ่มสลายตัว มันเป็นสัญญาณที่บอกว่า โปรตีนน่ะ ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะไม่ผิดค่ะ แต่ว่ายิ่งเราอายุมากขึ้น ความสึกหรอก็จะเพิ่มขึ้น ดังนั้นคนที่อายุมากกว่า 30 ปีนะคะ ควรจะได้รับประทานโปรตีนที่เพียงพอนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าความลับของโปรตีน 9 ข้อที่ยังไม่รู้มีอะไรบ้าง มาเริ่มกันเลย ข้อที่ 1 โปรตีนช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงาน ใครก็ตามนะคะที่รู้สึกว่าตัวเองนะอ้วนง่าย อัตราการเผาผลาญพลังงานแย่ลงนะคะ มีการวิจัยค่ะ เมื่อเรารับประทานโปรตีนอย่างเพียงพอนะคะ โปรตีนจะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานทำให้เรานะคะ สามารถเบิร์นไขมันส่วนเกินได้เร็วขึ้น ข้อที่ 2 โปรตีนค่ะ ช่วยลดความหิวลงได้นะคะ มีงานวิจัยเช่นเดียวกัน เมื่อเรารับประทานโปรตีนอย่างเพียงพอควบคู่กับอาหารมื้อเช้านะคะ จะทำให้เรานั้นหิวอาหารมื้อเที่ยง แล้วก็มื้อเย็นนะคะ ก็คือทำให้เรากินน้อยลงประมาณ 400 กิโลแคลอรี่ต่อวันเลยทีเดียวนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ โปรตีนนั้นก็คือช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ เพิ่มสมรรถภาพความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และช่วยทำให้ร่างกายสามารถเคลื่อนไหวได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นเลย ลองสังเกตดูนะคะ คนแก่เนาะเมื่ออายุมากขึ้น จะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีแรงเลย อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือการขาดโปรตีนนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะคนที่อายุ 30 ปีขึ้นไปอย่างอ้อมเนี่ยเนาะ บางทีเนาะก่อนที่จะเจอโปรแกรม InShape เนี่ยก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยแข็งแรงเลยอะทำไมตอนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวอายุ 20 กว่าๆต้นๆเนี่ยทำไมรู้สึกแบบแข็งแรงกระปรี้กระเปร่า ทุกวันนี้ทำไมเดินขึ้นบันไดไม่กี่ชั้นแล้วก็รู้สึกหอบๆเหนื่อยๆแล้วนะคะ นั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุจากการที่กล้ามเนื้อของเราอะค่ะเริ่มฝ่อลงแล้วนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ โปรตีนนะคะจะช่วยลดอุบัติการณ์การกลับมาอ้วนซ้ำ ใครก็ตามนะคะที่เคยมีประสบการณ์ว่าพออายุเกิน 30 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ย กินอะไรนิดอะไรหน่อยก็อ้วน เคยลดความอ้วนมาแล้ว เอ้า กลับมาโยโย่ขึ้นมาอีกละ มีงานวิจัยค่ะ การที่เรากินโปรตีนอย่างเพียงพอทุกๆวันนะคะ จะช่วยลดอุบัติการณ์การกลับมาอ้วนซ้ำได้สูงถึง 50% เลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ พอกินโปรตีนน้อยใช่ไหมคะ มันก็จะมีความหิวระหว่างวันนั่นเอง พอเราหิวระหว่างวันใช่ไหมคะ เราก็จะกลับไปกินข้าว กินแป้ง กินน้ำตาลเยอะ โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวเลย ดังนั้นโปรตีนจึงช่วยลดการกลับมาอ้วนซ้ำอีกนั่นเองนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ โปรตีนนะคะ ช่วยลดการเกิดภาวะโรคกระดูกพรุน หลายคนอาจจะเคยได้ยินมานะคะว่าแคลเซียมเนี่ยช่วยลดภาวะกระดูกพรุน ซึ่งอ้อมก็ว่ามันถูกต้องแล้วค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่ากระดูกของเรานั้นนะคะ มันไม่ได้มีแค่แคลเซียมอย่างเดียว เพราะว่าในกระดูกของเราค่ะมีโปรตีน และก็มีส่วนประกอบของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันต่างๆที่สำคัญมีคอลลาเจนด้วยนะคะดังนั้นแล้วงานวิจัยค่ะจึงพบว่าการที่เรารับประทานโปรตีนอย่างเพียงพอควบคู่กับการออกกำลังกายและการรับประทานแคลเซียมอย่างเพียงพอด้วยเนี่ยจะช่วยลดการเกิดภาวะกระดูกพรุนและกระดูกหักได้ด้วยนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ คนที่ส่วนใหญ่แทบจะไม่รู้เลยก็คือการรับประทานโปรตีนอย่างเพียงพอจะช่วยลดภาวะไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง จะมีงานวิจัยนะคะพบว่า ผู้ร่วมทดลองเนี่ยค่ะรับประทานอาหารที่มีโปรตีนเพิ่มขึ้นแต่ ลดข้าวลดแป้งและน้ำตาลลงนะคะปรากฏว่าพอไปเจาะเลือดแล้วเนี่ย ไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดนี่ลดลงนะคะดังนั้นแล้วหากใครก็ตามมาค่ะที่ อายุ 30 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยค่ะลองไปเจาะเลือดดูนะคะแล้วมีภาวะไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงเนี่ยลองสังเกตตัวเองดูค่ะว่าเป็นเพราะเราอ่ะกินข้าวกินแป้งน้ำตาลเยอะเกินไปไหมนะคะ หากเกิดว่าเรารู้แล้วเนี่ยเราลองปรับดูนะคะจะทำให้เรานี่ ช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ได้ค่ะ ข้อที่ 7 เลยนะคะโปรตีนเนี่ยช่วยลด การเกิด ความดันโลหิตสูง มีงานวิจัยอีกแล้วค่ะ ใครก็ตามที่รับประทานโปรตีนอย่างเพียงพอนะคะและเป็นประจำด้วยเนี่ยจะช่วยลด โอกาสที่วันข้างหน้าค่ะจะเป็นความดันโลหิตสูงได้ แล้วก็ในบางคนนะคะที่เขาพบว่าเขาอาจจะช่วยลดภาวะความดันโลหิตสูงได้ด้วยเช่นกันนั่นก็หมายความว่า คนที่ก่อนจะเป็นความดันโลหิตสูงก็ควรกินโปรตีนให้เพียงพอ เพราะว่ามันจะช่วยลดโอกาสการเกิดได้ แต่คนที่เป็นความดันสูงแล้วก็ควรกินโปรตีนให้เพียงพอเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าโปรตีนนั้นไม่ใช่ยานะคะดังนั้นแล้วใครที่รับประทานยาอยู่แล้วก็ให้รับประทานยาต่อไปนะคะแล้วก็รับประทานโปรตีนเพิ่มเติมให้ครบอย่างเพียงพอในแต่ละวันด้วยเช่นกัน ข้อที่ 8 ค่ะโปรตีนช่วยซ่อมแซมหลังการผ่าตัด มีงานวิจัยพบว่าถ้าร่างกายของเรานะคะมีโปรตีนน้อยลงขาดแคลนโปรตีนเนี่ยจะทำให้แผลของเราหายช้าเหมือนที่อ้อมได้แจ้งเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ในทางกลับกันหากเรามีการเสริมโปรตีนค่ะทำให้ร่างกายเรามีโปรตีนเพียงพอเนี่ยคนที่กำลังมีบาดแผลค่ะก็ร่างกายจะซ่อมแซมแผลให้หายเร็วขึ้นนะคะ และตัวสุดท้ายค่ะ โปรตีนช่วยลด อุบัติการณ์กล้ามเนื้อฝ่อในผู้สูงอายุได้ด้วย งานวิจัยก็มาอีกละถ้าผู้สูงอายุรับประทานโปรตีนอยู่ในช่วง 0.8 กรัมถึง 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันนะคะจะทำให้ผู้สูงอายุเหล่านั้นค่ะลดโอกาสการเกิดกล้ามเนื้อฝ่อได้นะคะ กล้ามเนื้อฝ่อเป็นยังไงลองสังเกตดูนะคะหลายคนนะคะนั่งรถแล้วรู้สึกเมื่อยมีใครเป็นเหมือนกันไหมคะที่นั่งรถนานๆแล้ว รู้สึกเมื่อยก้นน่ะ นั่นอาจจะเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อมันเริ่มฝ่อแล้วนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อค่ะมันรองรับน้ำหนักตัวได้ลดลง แล้วก็ใครที่เริ่มมีอาการนั่งแล้วรู้สึกเมื่อยก้นนะคะ เราอ่ะก็ควรจะเพิ่มโปรตีนให้ร่างกายได้แล้วและทีนี้พูดมาขนาดนี้แล้ว เราก็เอ๊ะแล้วเราจะพบแล้วก็ทานเนี่ยโปรตีนอ่ะจากไหนได้บ้างนะคะ ซึ่งโปรตีนนะคะก็แบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆเนาะก็คือโปรตีนจากสัตว์แล้วก็โปรตีนจากพืชเนาะสำหรับโปรตีนจากสัตว์นะคะเขาก็มีข้อดีเยอะนะก็คือมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ครบถ้วนเลย แล้วก็เป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพ แต่เขามีไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลสูงนะคะ ในส่วนของโปรตีนจากเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยเขาจะย่อยยากย่อยได้ง่ายรองลงมาก็คือเนื้อปลานะคะ ในส่วนของโปรตีนจากไข่แล้วก็นมเนี่ยเขาจะย่อยแล้วก็ดูดซึมได้ง่ายแล้วก็โปรตีนจากพืชค่ะ ตัวนี้ของเขาเนี่ยมีไขมันแล้วก็กรดอิ่มตัวนะคะ เป็นไขมันอิ่มตัวต่ำแล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลมีใยอาหารสูงนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่แล้วก็ไฟโตนิวเทรียนที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ ที่สำคัญเลยก็คือให้พลังงานต่ำกว่าเนื้อสัตว์ แล้วเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพเหมือนเราด้วยนะคะและอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่หลายคนอาจคิดไม่ถึงเลยนะคะ ในการกินโปรตีนจากพืชนั่นก็คือ การที่เราอะค่ะช่วยดูแลโลกของเรา เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ากระบวนการนะคะผลิตแหล่งโปรตีนจากพืชนั้นนะคะใช้ทรัพยากรน้อยกว่าการผลิตอาหารจากสัตว์ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุของภาวะโลกร้อนได้นั่นเองค่ะ และทีนี้นะคะ อ้อมอยากจะให้ทุกท่านนะรู้จักค่า PDCAAS มันคืออะไรนะคะ ค่า PDCAAS นะคะก็คือค่าที่บ่งบอกความสามารถในการย่อยโปรตีน ให้ได้เป็นกรดอะมิโนเพื่อที่ร่างกายจะนำไปใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด ซึ่งโปรตีนคุณภาพนะคะ สูงที่สุดเลยเขาจะมีค่า PDCAAS เท่ากับ 1สำหรับโปรตีนของเราเนาะก็คือโปรตีนคุณภาพเลย โปรตีนนิวทริไลท์ซึ่ง1หน่วยบริโภคของเขานะคะ ให้โปรตีนคุณภาพอยู่ที่ 8-10 กรัมเลย ที่สำคัญเลยปราศจากไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ เป็นแหล่งโปรตีนที่สมบูรณ์มาก แล้วก็มีกรดอะมิโนจำเป็นนะคะ เป็นแหล่งโปรตีนพืชคุณภาพที่สูง แล้วก็ที่สำคัญเลยไม่เติมสีไม่มีกลิ่นสังเคราะห์หรือสารกันเสียนะคะ และนี่เลย PDCAAS เท่ากับ 1นะคะ และที่สำคัญมีระบบตรวจสอบย้อนกลับได้และประกันคุณภาพที่เข้มงวดนะคะ จากเมล็ดพันธุ์สู่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนิวทริไลท์เลยค่ะ และโปรตีนของเรานะคะ ก็มีทั้งหมด 4 รสชาติด้วยกัน เรามาดูทีละรสชาติกันเลยนะคะ รสชาติแรกเลยค่ะ Nutrilite All Plant Protein นะคะ ตัวนี้ก็คือ 1 ช้อนตวงของเขาอะค่ะ จะให้โปรตีนอยู่ที่ 8 กรัมนะคะ ส่วนประกอบของเขาหลักๆ ก็จะมีสารสกัดโปรตีนจากถั่วเหลือง จากข้าวสาลี แล้วก็จากถั่วพีค่ะ ต่อมาก็คือ Nutrilite โปรตีนกลิ่นเบอร์รี่นะคะ สำหรับ 2 ช้อนตวงค่ะเขาจะให้โปรตีนถึง 9 กรัมนะคะ ส่วนผสมของเขาก็จะมีสารสกัดโปรตีนจากถั่วเหลืองอะเซเรล่าเข้มข้น ผลไม้เข้มข้นค่ะสำหรับสาวๆที่ชอบสูตรนี้เลยผิวสวยนะคะ เพราะว่าวิตามินซีสูง แล้วก็ Nutrilite Green Tea นะคะ ตัวนี้ 2 ช้อนตวงจะให้โปรตีนอยู่ที่ 9 กรัมค่ะ มีสารสกัดโปรตีนจากถั่วเหลือง มีนมผงขัดมันเนย มีชาเขียว แล้วก็แคลเซียมฟอสเฟตไตรเบสิกค่ะ และรสสุดท้าย Nutrilite โปรตีนรสช็อกโกแลตนะคะ 2 ช้อนตวงเขาจะให้โปรตีนสูงถึง 10 กรัมนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีสารสกัดโปรตีนจากถั่วเหลือง ผงโกโก้ แล้วก็แคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ และเราก็รู้อยู่แล้วนะคะว่า Nutrilite เนี่ยคือโปรตีนเสริมอาหารอันดับ 1เลย ยอดขายอันดับ1ของประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์โค้งสุดท้ายแล้วที่เราจะ ตุนสินค้าคุณภาพ Nutrilite ของเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้ดูแลแล้วก็รับประทานให้มีการเสริมโปรตีนให้กับร่างกาย เพื่อที่จะมาทดแทนชดเชย เพื่อที่จะไม่ให้เกิด อาการที่อ้อมได้กล่าวเมื่อข้างต้นแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อ้อมต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้โอกาสอ้อมได้มาให้ความรู้เนาะวันนี้ก็ บทบาทจากพัฒนากรสาวมาเป็นโภชนากรก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ขอบคุณเวลากับ MC ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคขอบคุณ